Mentor ครับ นอกจากคุณโน้ตนะครับ ยังมีแขกพิเศษท่านหนึ่งนะครับ ที่มาร่วมดูโชว์ด้วยนะครับ คุณพายพัทยา ณ นครครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพาย
สวัสดีค่ะ
พร้อมหรือยังครับผม
พร้อมแล้วค่ะแน่นอน
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกับทีม บี นะครับ ในคอนเซปต์ Strong เข้มแข็งดุดันครับ
โอเค สกายขึ้นคนแรกนะคะ
สู้ๆสกาย สนุกสนุก เสียวมากหัวใจมันเต้นแบบเต้นแรงมากเหมือนว่าวันนี้เหรอจะตายวันนี้แล้วเหรอ <laughs> ในที่สุดก็ถึงวันที่จะตายแล้วเหรอ
เวลาเดินแล้วนะครับ
ขึ้นไปอีก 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 โอเคพ่อ
คือหนูไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดเนี้ยตอนคือคือดูจากข้างล่างอ่ะมันมันไม่สูงเลยอ่ะพอขึ้นไปข้างบนแล้วมองทุกคนมาแบบตัวเล็กๆเล็กๆกันหมดแล้วคือมันหวิวมาก
ขวดอยู่ไหน ขวดอยู่ไหนลูก ขวด ขวดอยู่ไหน
ไม่มีอะค่ะ
เอาไม่ได้เอาขึ้นไปเหรอ แค่นี้นะขอขวดด้วยค่ะ ลงมาใหม่เลย เอาขวดขึ้นไปด้วย
เราก็ลืมไปทุกอย่างคิดแค่ว่าจะขึ้นไปแล้วจะโพสท่าไหนอะไรเงี้ยสรุปก็ต้องลงมาหยิบใหม่เสียเวลามากเลย
ไม่ได้เตรียมพร้อมอะถ้าเราประมาทมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
นี่แหละ เวลาเป็นคนแรกทีมแรกมันก็จะยากอย่างเงี้ย
ทุกคนดูลนไปหมดเลยวันนี้ mentor ลนไปหมดเลยอะ
พ่อ หยุด หัน product มาดีๆนะ ชัดๆ กดลง ใช่
เยือนมือขวาไปนิดนึงครับ
Strong นะ strong อย่าลืม strong super girl นะเร็ว
ดูจากโจทย์แล้วมันยากจริงๆครับขึ้นไปต้องทำให้แข็งแรงแล้วก็ดุดันด้วย
ดีดดีดตัวออกมาได้ไหมไหวไหมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
แค่โยกอะสลิงมันก็ไปทั้งตัวหมดแล้วอะคือเราตั้งใจจะพลิกหรือจะอะไรอะมันไม่เหมือนแบบที่คิดไว้ข้างล่างเลยอะ
เอาใหม่ขา balance ใหม่ ลองปล่อยขา ลองทิ้งขาลงมาเลย
ยากเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย
ทิ้งขาลงมาตัวดิ่งลงมาก่อน ไม่ต้องกลัวมันไม่ตก มันแค่มันดีดเฉยๆ แต่หนูไม่ตกแน่นอน ตอนนี้ลูบไม่ได้นะ เอาใหม่
ใจจะแตกเห็นเพื่อนทำแบบไม่ได้อะ
ปล่อยมันเลย ปล่อย ปล่อยเหมือนลอยบนอากาศเลยไม่ต้องไม่ต้องแตะต้องอะไรทั้งสิ้น ใช่
หันอะ
เหมือนไม่ได้สักทีบีเขาคงอึดอัดน่ะ
จิกสวยๆ จิกแบบ point เออ โอเค คิดถึงไอดอลในใจเร็วที่แบบ strong เป็นสาว strong
ดี
พูดจริง ๆทำไมถึงให้สกายทำก่อน เพราะรู้ว่าเขามี born to be ตรงนี้อยู่แต่ว่ามีมีจนประหม่าไง เออ ทิ้งภาพไปข้างหลัง เออฮะ เออ อย่างเงี้ยสวยใช่ อย่างนี้คือสิ่งที่อยากได้ สู้หน่อย strong กว่านี้ อ่าอย่างนี้เลยกรี๊ดออกมา ต้องการเสียงกรี๊ดค่ะ เออ ออกมาเลยวู้อย่างนี้มาเลยวู้โอเคค่ะ งั้นพอลงมาแล้ว ต่อเลยครับพี่มา อย่าลืมขวดนะ ขวดน้ำ
คือคือไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้ พอขึ้นไปนี่แบบ คือเหมือนแบบแบงค์ไปเลยอะ
ห้าสี่สามสอง ดีดแรงกว่านี้ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ตอนนี้ขามันแบบมันเกร็งไปหมดเลย เราไม่ยืดตามที่มันเป็นแบบให้มัน balance ได้อะ ตอนนี้น้องเกร็งไปหมดเลย
ก็กังวลไปหมดเลยอะก็กังวลไปแบบทั้งผ้าทั้งสลิง แล้วก็ตอนที่ถีบออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคือมันกระแทกแบบขาเขียวอะ
นะอย่ายิ้ม strong โกรธโกรธพี่เกลียดด่าในใจเลยฮ่าอย่างนี้ออกเสียง เออกรี๊ดมันออกมา เอาความกดดันที่มันมีอยู่เอาออกมาเอาออกมาในผลงาน
ไม่เลวไม่เลวทัพทีม backstage ของเราก็ทำได้ดีนะคะ วันนี้นางก็ไม่ใช่ backstage แล้ว
พี่บีคะเจ็ดนาทีครึ่งแล้วอะค่ะ
อะไรนะ
เจ็ดนาทีครึ่งแล้วอะค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคนนะ
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนลงค่ะลงค่ะลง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 พอละ
เทียเก่งนะ เทียคอยคอยบอกพี่บีพี่บีคะผ่านไปแล้วนะคะสิบสองนาที ก็ตัวกลัวว่าจะไม่ได้ ขึ้นไปถ่ายไง
ใจจะขาดแล้วแบบโอ๊ยหนูจะได้ถ่ายไหมเนี่ยหนูไม่กลัวอะไรแล้วหนูไม่มีเวลาแบบปรับอารมณ์ไม่มีเวลาแบบตื่นเต้นกับความสูงไม่มีเวลาทำอะไรหนูแบบมาแล้วแบบต้องทำให้มันสุดยอดเลยอะ
สี่นาทีครับ
พี่คะช่วยดึงเร็วๆเลยได้ไหมคะเร็วสุดเลย รู้สึกเหมือนว่าวินาทีนั้นหนูแบบ fighting มากเลยอะ
Strong นะ strong อย่าลืม inner strong จิกจิกกล้องจิกกล้อง strong อ่ะ
ดี
สู้มาที่กล้อง
Mentor สามนาทีนะครับ
คือแบบหนูไม่กลัวตายแล้วอะ <laughs> คือหนูมีแค่เวลาสามนาทีหนูไม่กลัวตายหนูต้องการให้มีรูปสักรูปอะ
สวย สวยสวยสวย
อ่ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเกรงไว้เกรงไว้เกรงไว้ แต่เทียไม่กลัวเทียพร้อมที่จะทิ้งตัว อยู่บนอากาศ
และสิบวิสุดท้ายครับ mentor
อ่ะสวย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 
ห้า
เอาอีกขอที่แปลกๆใหม่ๆ
สาม สอง
ดีดออกมา
หมดเวลาครับ
ชอบรูปของเทียนะเพราะว่ามันแปลกแล้วมันดูดู modern อะแต่มันอาจจะไม่ได้เข้ากับ product
ก็เอาเป็นว่าเราสายแฟชั่นแล้วกัน <laughs> เราไม่ใช่สายการตลาด mass โอเคค่ะจบ
เชิญทีมที่สองนะครับทีมลูกเกดมาในคอนเซปต์ relax ปลดปล่อยผ่อนคลายครับ
เอ่อ mentor ลูกเกดติดเพลงวันนี้ก็เลยคิดว่าจะเอาเพลง Rain ที่ทางรายการใช้ในแคมเปญเดินแบบจะเอาเพลงนั้นเนี่ยมาเปิดให้น้องเพื่อจะได้รู้สึกความ เบา ความชิลความ relax ความ fresh
อ่ะเบาๆ ขาสวยแล้วนะคะกำลังบินอยู่อ่ะฟังเพลงมีเพลง
เพลงวิธีเปิดเพลง
การเปิดเพลงก็ช่วยบิวเราได้เยอะเลยเพราะว่าเหมือนกับมันทำให้เราสบายตัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
พลิ้วพลิ้วสวยระวังขวดเอาขวดลงต่ำนิดนึงดีสวย
คิดว่าอันเนี้ยอาจจะง่ายกว่าอันแรกเพราะว่ามันเป็นความเหมือนปลดปล่อยเพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันไม่ต้องเกร็งมาก
ขาสวยๆหน่อยเบาๆถือเบาๆถือเบาๆสวยสวยสวยคนลุก
คนลุย
เห็นได้ยังไงนี่เรา
คนลุยอะไรเก่งคนลุย
เพลงขวัญก็ดีนะคะ เขาก็พยายามของเขาแต่ก็ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาค่ะ
อ่ะเบาๆขาสวยแล้วนะคะ
เพลงขวัญมันทำให้ product ดูเด็กไปอะไรประมาณนี้เพราะว่า pose ของน้องคือยิ้มแบบ innocent เกินไป
พลิ้วพลิ้วสวย
เพลงทำเต็มที่แล้วแล้วแบบเป็นคนแรกด้วยมั่นใจค่ะมั่นใจว่าต้องมีสักภาพหนึ่งที่แบบ สวย
สลิงขึ้นเลยค่ะ คือช้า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 
แบบคือใจแบบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวค่ะแบบดึง
ขึ้นอีกนิดนึงใจเย็นๆไม่กลัวไม่กลัวเราไม่กลัวเราทำได้ โอเคสลิงหยุดค่ะ
เห็นพี่ฟ้าขึ้นก็คือพี่ฟ้าดูเก่งมากๆมิ้นดูมิ้นคิดว่ามันจะยากหรือเปล่าวะ
โอเคไหมสลิงขึ้นค่ะเอาขึ้นอีกค่ะเอาขึ้นอีกสลิงขึ้นอีกค่ะพ่อ
เอาจริงๆบ้านหนูกลัวความสูงคือแบบ ให้ให้หนูดำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยายังแบบโอเคกว่าอีกอะ
ฟ้าปล่อยมือลูกไม่หล่นยังไงก็ไม่หล่นปล่อยมือ ปล่อยไม่ต้องจับพี่อยากได้ท่าแบบนี้
ไม่ไหวจริงแบบจะเป็นลมอ่ะดมยาดมแล้วก็แบบต้องไม่กลัวต้องไม่กลัว
เอาอยู่นิ่งๆไม่ต้องขยับเลยปล่อยขาให้สวยๆเหมือนเรากำลังเหาะอยู่อ่ะ อ่ะพัดลมช้อนเลยค่ะเล่นกับผ้าเลยหยิบผ้าไปอ่ะเอาเอาออกจากหน้าก่อน
ผ้าก็แบบมีถ่ายๆอยู่แล้วแบบผ้าปุ๊บขึ้นมาแล้วหนูก็แบบอุ้ยหนูจะตายไหมเนี่ย
หน้าเบาๆปล่อยมือปล่อยมืออ่ะปล่อยปล่อย อ่ะไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะสลิงขึ้นอีกนิดนึง สลิงขึ้นอีกพอ เบาๆขาเบาๆขาเบาๆโอเคสวยสวย
ขนลุกแล้ว
ขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
ฟ้าก็รู้สึกว่าท่าธรรมดาเกินไป
หน้าสบายกว่านี้นิดนึงฟังเพลงฟังเพลง เล่นไปแขนมุกไปได้
เพลงนี้มันช่วยได้มากสำหรับหนูมันเหมือนแบบทำให้เรา ไม่คิดอะไรลืม
เหลือเวลาอีกสิบนาที
มาด้านหน้านิดเออสวย สวยขนลุก
ฟ้าพี่ว่ากลางๆก็มีช็อตที่ดี
ก็ง่ายกว่า strong กับเซ็กซี่ถ้า control ตัวเองได้ปุ๊บก็แค่ relax
โอเคลงลงพอพอลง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 
ได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ
ค่ะขึ้นค่ะ
ห้านาทีนะครับ mentor
หนูลองลองทำไปเรื่อยๆเลยหนูจะโพสท่าไหน อย่าอย่าเงยหน้าสูง เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่าหน่อย เปลี่ยนท่าหน่อย
ตอนที่พี่แกดูหนูรู้สึกว่ามันยังได้ภาพที่ไม่ดีอ่ะมันต้องดีกว่านี้อ่ะ
เอาตัวหันเข้าตู้ก่อน เข้าตู้ หันเข้าตู้ หันเข้าตู้ได้ไหมอ่ะตัวตัวตัวอย่างเงี้ยแล้วก็ดันตัวเองออกมาอย่างเงี้ย
มิ้นท์น่ะคิดว่าเขาคงจะไม่เข้าใจ
แอนแอนแอนหนูก็พยายามแอนนะ
เข้าไปทางนู้นอ่ะฮะแล้วดันตัวเองออกมาแล้วเป็นแบบนี้ โอเคพัดลมช้อนเข้าไปเลยค่ะเบาๆเบาๆเบาๆยิ้มเบาๆหน้าเบาๆฟังเพลง พัดลมเข้าเลยพัดลมอ้ายพัดลมอ่ะสวยระวังหน้า ถอยลูกถอย อ่าอ่าอ่า yes ถูกแล้วยิ้มสวยๆเบาๆพัดลมอย่าต้องการผ้าผืนนั้นไปด้านหลัง เอ็นไปอีกเอ็นไปอีกเอ็นหลังไปอีกเบาๆหน้าเบาๆ
หนึ่งนาทีสุดท้าย
สุดท้ายแล้วสบายสบาย มีความสุขหลับตาแอนเอกแอนเอกโอ้ยมีความสุขจังกำลังบิน อ้ายขนลุกแล้ว
หน้าเหมือนไม่ปลดปล่อยจริงๆครับ
อ้ายยิ้มอมยิ้ม อมยิ้ม
หมดเวลาครับ
หมดเวลาและหมดเสียงยังกับเชียร์มวยเลยอ่ะ
ก็ชอบมิ้นสุด มิ้นตอบโจทย์ธีมที่ลูกค้าให้
แน่นอน
confirm ด้วยคำว่าขนลุกแล้วค่ะ
ทุกคนก็คิดว่าของตัวเองดีไง หรือว่าทุกคนอยู่ในกะลาไม่รู้